มากี่วันเนี่ย เดี๋ยวรอสามวันแล้วเราก็แยกเองครับ เราไปอยู่ไหนเนี่ยสตาร์บัคไปนั่งสตาร์บัคไหน
เดี๋ยวผม
ในในในบริเวณนี้นะคะ เราก็เลยขอความร่วมมือสื่อมวลชน ได้กลับไปปฏิบัติหน้าที่ที่บ้านหรือที่ตั้งที่ทำงาน แล้วเราจะได้ทำความสะอาดทั้งสามรังเนี่ยค่ะ เดี๋ยวบ่ายนี้เอ่อเขาก็จะเข้ามาทำความสะอาด เพื่อให้มั่นใจว่าเป็นสถานที่ที่ปลอดเชื้อแล้วเราก็สักประมาณเจ็ดวันเราก็จะให้สื่อกลับเข้ามาทำงานกันตามปกติ โดยตอนนั้นอาจจะขอให้ทุกคนได้นำผล เอ ที เค มาแสดงด้วยอะค่ะ เพราะว่าต้องใช้มาตรการค่อนข้างเข้มข้นเนื่องจากว่าผู้บริหารส่วนใหญ่ก็เป็นผู้มีอายุมาก แล้วท่านก็ มีหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ในการให้สัมภาษณ์หรือว่าการทำงานที่มันจะต้องมีความใกล้ชิดกัน